รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ นักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตาก รับพระราชทานรางวัลเยาวชนดีเด่น ด้านการพัฒนาสังคมในงานวันเยาวชนแห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สี่ทศวรรษ ร่วมแรงแข็งขันช่วยกันพัฒนาใฝ่หาสันติ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายอำพล กิติอำพล องคมนตรี ผู้แทนพระองค์ เป็นประธานในพิธีเปิดงานวันเยาวชนแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้แนวคิด สี่ ทศวรรษ ร่วมแรงแข็งขัน ช่วยกันพัฒนา ใฝ่หาสันติ พร้อมมอบเกียรติบัตรแก่เด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ราย เมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรมเซ็นทาราไลฟ์ ศูนย์ราชการและคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ กรุงเทพมหานคร โอกาสนี้นายสุทธิศักดิ์ อ่วมทองสุข นักศึกษาสาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตาก เข้ารับพระราชทานรางวัลเยาวชนดีเด่น ประเภทเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติ ด้านการพัฒนาสังคม งานวันเยาวชนแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดขึ้นโดยกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยกรมกิจการเด็กและเยาวชน เพื่อให้เยาวชนมีความกระตือรือร้นในการพัฒนาตนเอง มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ อีกทั้งเป็นการกระตุ้นให้ทุกภาคส่วนของสังคม ได้ตระหนักถึงความสำคัญของเยาวชน โดยในปีนี้นับเป็นปีครบรอบ สี่สิบ ปี วันเยาวชนแห่งชาติ กระทรวงพม.จึงมุ่งเน้นให้เยาวชนได้แสดงศักยภาพของตนเอง และทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม เพื่อร่วมกันพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืน เพราะพลังของเยาวชนไทย คือพลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติให้มีคุณภาพ ธริตีธนารัตนพิมลกุล วิทยุราชมงคลล้านนา รายงาน